สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าเดือนสิมาอัปเดตบอนสีให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุก comment ขอบคุณทั่วโลก ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ป้าเดือน เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆได้พาริมงามเนาะค่ะเนาะ มาให้กำลังใจป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาหากินไปง่ายมาคล่องเนาะค่ะเนาะ ย่อๆยิงๆขึ้นไป เบิ่งบอนป้าเดือนงามงาม มื้อคืนฝนตกแรงคือหยังนี่ ตัวป้าเดือนสิได้นอน นึกว่าย้านน้ำท่วมบ้านเขาเจ้าคือปีกายนี่เนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนขยายบอน เอาอั่นหัวมันมาผ่าแล้วป้าเดือนก็เอามาเสียบมันกำลังขึ้นหน่อ กำลังขึ้นหน่อบอน กระถางนี้ยังบ่ทันได้ขึ้นอยู่ กระถางนี้ขึ้นแล้วโผล่แล้ว โผล่หน่อออกมาแล้ว ป้าเดือนผ่าหัวมันเป็นเงียงเป็นเงียงเนาะค่ะเนาะ นั่นป้าเดือนเอาผ่าหัวแบบนั้น อันหัวนั้นใหญ่ป้าเดือนสิผ่าใหม่อีกอยู่นะ ผ่าหัวออก แล้วก็เอาเป็นเงียงเป็นเงียงมาอั่น ปลูกลงกระถาง เงียงบ่ใหญ่ปานใดดอกเงียงน้อยน้อยแต่ว่าอั่นเงียงที่มันมีตาเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็เอามาปลูกไว้ ได้หลายกระถางแล้ว กระถางนี่กำลังขึ้นใบ เดี๋ยวเอาหย่ออยู่ สองใบใบหนึ่งตกไปพุ่นเดี๋ยวสิได้หาไม้มาค้ำดีๆก่อน อันนี้ก็งามแล้ว แก้วสารพัดนึกป้าเดือนก็อั่นแตกกอขึ้นดีดีนะ ได้หลายใบละ อันนี้ก็แตกได้สองใบแล้ว เบิ่งอันนี้ป้าเดือนเอาหัวมาเสียบไว้ขึ้นสาม สามหน่อแล้ว อันนี้ก็สิได้แบ่งคือกัน แบ่งออกใส่กระถางต่างหาก มันสิได้เกิดหน่ออีกเนาะค่ะเนาะ พี่อันพี่ก็เกิดหน่อหลายแล้วนะ เกิดหน่อคัก ใบพันธุ์ลุ่มอุ้มลุ่มอิ่มขึ้นมา มันเกิดหน่อ แก้วสารพัดนึกป้าเดือน อันนี้ก็เริ่มสิแตกหน่ออีกแล้ว อันนี้ก็แตกหน่อ มันใบพันธุ์ลูกอ้อมขึ้นมานะ เห็นบ่ใบมัน มันแตกหน่อขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนสิผ่าหัวมันแล้วก็สิ อั่น เอาปลูกลงกระถางสิขยายพันธุ์อีกอยู่ สิได้หลายหลายเนาะค่ะเนาะ สิได้หลายหลายอัน นี่ก็คือกัน ฝนตกเมื่อคืนน้ำค้างใบ น้ำค้างใบอยู่เนาะค่ะเนาะ น่ะเกิดหน่อแรงแรง หน่อหลักซากอยู่ อันนี้มันญี่ปุ่นป้าเดือนเอามาปลูกไว้ ป้าเดือนยังบ่ทันได้เอายอดไปชำหม้องอื่นอยู่ เดี๋ยวหากระถางใหญ่ใหญ่มาชำ อืม บอน บอนสีป้าเดือน เบิ่งมันเกิดหน่อพู้นน่ะ อันนั้นยังบ่ทันเห็นโผล่อยู่ แต่ว่าอันนี้โผล่ก่อนแล้ว อันนั้นยังบ่ทันโผล่อยู่ อีกสี่ห้ามื้อก็สิโผล่อยู่ติอันนั้น โผล่ยอดขาวขาวขึ้นมา เลยอัปเดตมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อวานป้าเดือนโหลดคลิปลง โหลดสองเที่ยสามเที่ยวิดีโอป้าเดือนบ่ อั่น ทำงาน โหลดจั่งใดก็บ่ได้ลงป้าเดือนเฮ็ดกับข้าว โหลดลงบ่ได้คลิปยาวจักอันเลยมื้อวานนี้ จักเป็นอิหยัง ป้าเดือนเฮ็ดบ่ค่อยเป็นอยู่ อือ เฟิร์นป้าเดือนงามงาม เฟิร์นเป็นใบงามคือหยังนี่ เมื่อคืนมันฝนตกเนาะค่ะเนาะ เฟิร์นงาม งามคักงามแน่ เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณถึงเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เพื่อนใหม่มาให้กำลังใจป้าเดือนก็ช้าช้าได้พาเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาค้าขายอันใดก็ให้ <coughs> ไปง่ายมาคล่อง กินบ่บกจกบ่ลงคือโบราณเพิ่นว่า ให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนสิไปเฮ็ดกับข้าวก่อนบัดนี้ เอาตอนนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งบอนงามๆ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ ให้เจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้นเนาะค่ะเนาะ สุขภาพแข็งแรงทั่วหน้า อยู่ดีสำบายทุกคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ